ในสมัยที่วินัยยังเรียนอยู่ มีเรื่องเล่าขาน เกี่ยวกับการตายของครูบรรณารักษ์ เธอถูกรัดคอด้วยเชือกขนาดเท่าหัวแม่มือ ถูกนำร่างไปซุกซ่อนในซอกเล็กๆข้างชั้นหนังสือ เวลาผ่านไปนานเกือบจะ4 วันเต็ม จนมีนักเรียนคนหนึ่ง เปิดประตูเข้ามาพบร่างไร้วิญญาณนั้น เด็กที่เจอศพ กรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เสียงแหลมเล็ก แพทย์ดังไปจนถึงชั้นเรียนต่างๆ ทำให้ครูและนักเรียนที่กำลังจะเริ่มเรียนคาบแรก รีบวิ่งตามเสียงมาดูด้วยความตกใจ พอทุกคนมาถึงก็เห็นร่างของครูบรรณารักษ์ นอนอืดขาชี้อยู่ในซอก และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ก็เกิดข่าวลือหนาหู ว่ามีนักเรียนพบเจอวิญญาณ ล่องลอยวนเวียนอยู่ในห้องสมุดแห่งนั้น และเพื่อเป็นการปิดข่าวลือ ครูใหญ่จึงสั่งให้ภารโรงปิดล็อกห้องนั้น เวลาผ่านมานาน จนในกระทั่งวันที่คุณวินัยเข้ามาเรียน ในปีการศึกษา 2530 ห้องสมุดนั้นก็ยังอยู่ จึงทำให้นักเรียนเล่าขานกันสืบต่อมา ในตอนที่วินัยเข้าเรียนวันแรกๆ เพื่อนที่เคยเรียนที่นั่นมาก่อน จะชอบมาเล่าให้คนที่มาใหม่ฟัง เกี่ยวกับเรื่องผีในห้องสมุดตอนพักกลางวัน นักเรียนก็จะเลี่ยงการเดินผ่านแถวนั้น เพราะห้องสมุดและห้องข้างๆถูกปิดตาย บางห้องกลายเป็นห้องเก็บของ ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำความสะอาด บริเวณนั้นทั้งมืดทั้งรก ประตูที่ถูกฝุ่นเกาะหนาเป็นนิ้ว แม่กุญแจขนาดเท่ากำปั้น สายโซ่คล้องพาดยาวไปกับมือจับ ช่องระบายอากาศที่มีลูกกรงติดอยู่ หากมองฝ่าความมืดเข้าไป จะรู้สึกว่ามีคนจ้องเรากลับมาจากในห้องนั้น วันหนึ่ง ช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน วินัยพร้อมเพื่อนอีกหลายคน ได้พากันมาเตะฟุตบอลที่สนามหญ้า และหากมองจากตรงนี้ ก็จะเห็นห้องสมุดอยู่ตรงกันข้าม ในตอนที่เตะบอลอยู่นั้น วินัยกำลังนั่งพักเหนื่อย ดูเพื่อนๆเล่นกันอยู่ในสนาม วินัยก็มองตรงไปที่ประตูไม้บานเก่า ที่ปิดตายห้องสมุดนั้นเอาไว้ วินัยจ้องนิ่งอยู่สักพัก ก็ค่อยๆมีหัวคน ยื่นโผล่ออกมาจากช่องลมด้านบนช้าๆวินัยตาโตด้วยความกลัว เรียกเพื่อนให้มองไปที่เดียวกัน เพื่อนหลายคนก็มองตามแต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว และในตอนนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่ชอบโชว์ความกล้าโชว์ว่าไม่กลัวอะไร อาสาไปพิสูจน์ ว่าวินัยนั้นตาฝาดไปเอง เพื่อนที่เดินนำไปนั้นค่อยๆไปยืนที่หน้าประตู เอาท่อนไม้ขนาดเท่าขา มาวางพาดประตู เอื้อมมือจับที่ช่องลม ปีนเหยียบท่อนไม้นั้นขึ้นไป ในขณะที่กำลังออกแรงฮึดดึงตัวขึ้นไปนั้น เพื่อนคนนั้นก็รีบชักมือออกจนทำให้ตัวเองหงายหลังตกลงมา เฮ้ยมีคนจับมือกูว่ะ ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นพอได้ยิน ก็รีบวิ่งกรูกันออกมา วินัยที่ออกมาคนสุดท้าย หันแงะกลับไปมอง ก็เห็นประตูห้องสมุด ถูกเขย่าอย่างแรงจนท่อนไม้ที่วางพาดอยู่ กิ่งล้มไปกับพื้น วินัยรู้สึกขนลุกขนพองหายใจแทบไม่ทั่วท้อง กลับไปถึงบ้านวินัยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่า อย่าไปยุ่งกับเขา แม่วินัยเคยเรียนที่นี่มาก่อน และการตายของครูบรรณรักษ์ ก็เกิดในรุ่นที่แม่จบออกมาไม่นานนัก แม่และคนที่เรียนที่นั่นจะรู้กันดี ถึงความเฮี้ยนของดวงวิญญาณดวงนั้น แม่เล่าให้ฟังว่าในสมัยก่อนนู้นน่ากลัวกว่าตอนนี้มาก เพราะโรงเรียนยังเป็นแบบใต้ถุนสูง ต้นไม้ครึ้มเขียวขจี ขนาดกลางวันแสกๆยังน่ากลัวเลย สมัยแม่เรียนเคยมีคนแอบเข้าไปลองดีกันด้วย เข้าไปกัน 3-4 คนตอนสักทุ่มกว่าๆถือไฟฉายไปคนละกระบอก งัดหน้าต่างข้างห้องสมุดจนมันพังเปิดได้ แล้วปีนเข้าไป พอเข้าไปได้ก็ยืนท้าทายสารพัด พูดจาหยาบคาย รอให้ผีออกมาจนนานสองนาน แต่ทุกอย่างก็เงียบเลยคิดว่า ผีมันคงไม่มีจริงหรอกมันก็แค่เรื่องเล่าลือกันไปเอง แต่ในตอนที่จะออกนี่สิ ผีมันโผล่มาตอนที่กำลังจะปีนหน้าต่าง มันมานั่งห้อยหัวกับขอบหน้าต่าง หน้าขาวลอยไปลอยมา พอเจอดีไอ้พวกที่เข้าไปก็ยกมือไหว้กลัวแล้วกลัวแล้ว เขาว่ากันว่าคืนนั้นทั้งคืน ที่พวก 3-4 คนแอบเข้าไป โดนผีบังตาให้มันหาทางออกไม่เจอ ลูกก็อย่าเข้าไปแถวนั้นนะ แม่วินัยกำชับแล้วก็เดินไปทำกับข้าวต่อ คืนนั้นวินัยนอนหลับฝันไปว่ามีเพื่อนผู้หญิงมาชวนไปเล่นด้วย วินัยโดนดึงมือลุกออกจากที่นอน ในความฝันวินัยเล่นกับเพื่อนผู้หญิงคนนั้นที่สนามในโรงเรียน ในตอนที่เล่นกันอยู่ดีๆเพื่อนคนนั้นก็วิ่งไปหยิบกุญแจ เป็นลูกกุญแจสีดำสนิมขึ้นเครอะ เธอชูกุญแจให้วินัยดูเสร็จแล้วก็เสียบไขไปที่แม่กุญแจ ที่ปิดล็อกประตูห้องสมุด เสียงแม่กุญแจดังแก้ง สายโซ่ไหลไปกองกับพื้น จากนั้นประตูก็ค่อยๆเปิดออก เด็กหญิงที่ชวนมาเล่นด้วย ค่อยๆตัวสูงขึ้นสูงขึ้น จนหัวติดเพดาน เธอกวักมือให้วินัยเข้าไปหา แต่วินัยไม่กล้าเข้าไป วินัยรู้สึกกลัวมากกำลังจะวิ่งหนีแต่ก็ถูกมือยืดยาวมาจับที่ขา วินัยเห็นแบบนั้นก็ร้องไม่เป็นภาษา นอนดิ้นโวยวายจนแม่ได้ยินเข้ามาเขย่าตัวถึงตื่นได้ คืนนั้นวินัยรีบเล่าความฝันให้แม่ฟัง แม่ก็เป็นห่วง กลัวจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับลูกชายจึงชวนกันเปิดไฟนั่งสวดมนต์ไหว้พระ จนเกือบเที่ยงคืนวินัยถึงกล้าหลับลงได้อีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้นวินัยแต่งตัวไปเรียนหนังสือตามปกติ ในขณะที่เดินผ่านห้องสมุดเก่า ในตอนที่เรียนพละช่วงเย็น วินัยก็ลองมองไปที่ในความฝันเมื่อคืน คิดในใจว่า มันมีกุญแจซ่อนเอาไว้จริงๆอย่างในความฝันไหม วินัยนั้นเล่าความฝันให้เพื่อนฟังเพื่อจะชวนเพื่อนไปดูว่ามีกุญแจจริงอย่างในฝันหรือไม่ แต่พอชวนใครก็ไม่มีใครไป วินัยเลยลองตัดสินใจเดินไปคนเดียว ในตอนนั้นเป็นเวลาเพียงแค่4 โมงเย็น แต่ท้องฟ้านั้นขมุกขมัวเหมือนฝนจะตก วินัยเดินริ้วตรงเข้าไปตามที่เห็นในฝัน เปิดรื้อแผ่นไม้ที่วางทิ้งละเกะละกะ ยกดูจนทั่วแต่ก็ไม่เจอกุญแจตามที่เห็นในฝัน วินัยหาไม่พบก็รีบวิ่งกลับไปรวมตัวกับเพื่อน วันนั้นเวลาเกือบ5 โมงเย็นวินัยเป็นเวรทิ้งขยะ แต่ก็มัวเล่นเตะบอลกับเพื่อนจนลืมดูเวลา หันไปเห็นถังขยะที่เต็มไปด้วยเศษถุงเศษใบไม้ วินัยก็เลยบอกเพื่อน ขอเอาขยะไปทิ้งก่อน วินัยเดินถือถังขยะ เลาะไปทางข้างห้องสมุดผีสิง พอเดินไปถึงที่ทิ้งขยะก็เห็นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งผมยาวปะบา กำลังนั่งห้อยขาอยู่ตรงม้าหินอ่อนที่ภารโรงนำมาทิ้ง วินัยเดินไปถึงก็ถามเธอว่า เธอเอาขยะมาทิ้งเหรอ เด็กหญิงนั้นไม่ตอบแถมเธอยังนั่งนิ่งไม่กระดุกกระดิกตัวเลย วินัยถามอีกครั้ง เธอมาทำอะไรทำไมมานั่งตรงนี้ล่ะ วินัยถามไปหลายคำถามแต่ก็ไม่มีการตอบกลับมาจากเด็กหญิงคนนั้น วินัยไม่อดทนอีกต่อไป คิดโมโหในใจใครกันวะถามอะไรก็ไม่ตอบ วินัยเดินตรงดิ่งเข้าไปกระชากไหล่เด็กหญิงคนนั้น และในขณะที่เด็กคนนั้นหันมา วินัยก็เห็นเป็นใบหน้าขาวซีดตาลึกโบ เลือดไหลย้อยออกมาจากในเบ้า วินัยตกใจร้องไม่ออกพยายามจะร้องให้คนช่วยก็ร้องไม่ออก ส่งเสียงสุดกำลังแต่ไม่มีเสียงผ่านลำคอแม้แต่น้อย วินัยกระเถิบถอยหลังหนี ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า วินัยถอยหลังออกไปเรื่อยๆ ร่างเด็กผีที่นั่งห้อยขาก็หันหน้ามองตามวินัย ใบหน้าอันน่าสยดสยองขนพองนั้นก็จ้องวินัยไปจนสุดทาง วินัยทิ้งห่างออกมาก็รีบวิ่งหนี เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังตามหลังวินัยมาติดๆวินัยวิ่งสุดแรงเกิดจนล้มกิ้งไปที่เพื่อนกำลังเล่นกันอยู่ เพื่อนที่เห็นก็ตกใจว่าวินัยวิ่งหนีอะไรมาและต่างก็หันไปมองทางที่วินัยวิ่งออกมา ทุกคนก็เห็นเด็กผู้หญิงยืนตัวสูงโยกเยกไปโยกเยกมา เพื่อนทุกคนกลัวมากรีบพากันออกไปจากสนามในโรงเรียน ไปถึงบ้านวินัยก็เข้าไปกอดแม่ตัวสั่นบอกว่าเจอผีที่โรงเรียน คืนนั้นวินัยนอนไม่หลับ ภาพผีตาลึกโบยังคงหลอกหลอน หลังจากวันนั้นวินัยกับเพื่อนอีกหลายคนไม่กล้าไปโรงเรียน จนเหล่าผู้ปกครองต้องนำเรื่องไปบอกครูใหญ่ จนทำให้เกิดการทำบุญครั้งใหญ่ขึ้น และหลังจากการทำบุญครั้งใหญ่นั้น เรื่องราวของวิญญาณครูบรรณรักษ์ ที่ตายในห้องสมุดก็เริ่มเงียบหายไป ทำให้เรื่องผีในห้องสมุดร้างกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาครับ